ใส่แล้วพี่น้อง หอมทั้งหอมทั้งขิงใส่กันเลย
ขิงใส่หลายยังแซ่บ ยำแหนม
หมดแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ไปเบิ่งลูกกันนะเฮ็ดหยังกินเนาะมื้อนี้ เฮ็ดหยังกินลูกมื้อนี้
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังกินเนาะมื้อนี้เนาะ
ยำแหนมจ้า
ยำแหนมจ้ะ
โอ้สิยำแหนมติ
แม่น
ยำแหนมพี่น้อง
หอมก่อน เตรียมหอมใส่ก่อนพี่น้อง
ยำแหนมครับ
แหนมข้าวทอด
อันนี้เนี่ยข้าวทอดเนาะ
จ้ะ
แหนมสดพี่น้องกับหนังหมูเนาะ หนังหมูมันก็ขาวแต่บุญเนาะ หนังหมูฟอกบ่ มันเป็นขาวๆไหม กรอบเดียว มันกับผักกับหอมพี่น้อง
ผักแก้ม
ผักแก้ม ผักหอม ผักชะพู เก็บอยู่นี่แหละครับพี่น้อง อยู่ใกล้ๆนะ กระถางเขียวเลยครับ ผมปลูกไว้ นี่กระถาง
ยำได้จ้ะบัดนี้
นะครับ มายำกันครับบัดนี้
มือเขาก่อน
ข้าวสามก้อนบักใหญ่เลยพี่น้อง สิกินได้บ่เนี่ย มันก็ขาวเนาะ แหนมสด ยำแหนมสด ข้าวทอด ผู้ยำก็ชื่อว่าสดครับ <laughs> ยำแหนมสดครับพี่น้อง <laughs> นี่แหนมสี่ห่อ มื้อนี้ใส่แหนมสี่ห่อครับ ผมก็มีคลิปอยู่ด้วยครับ คลิปยำแหนมโคราชครับพี่น้อง แต่โดนนั่นแหละ ผมปล่อยไปโดนแล้ว สูตรเต็มเลยครับ สูตรเต็มเลย ยำแหนมโคราชสูตรเต็ม ที่ผมเฮ็ดไว้ล่ะครับ คลิปก่อนๆ พู้นแต่โดนนั่นแหละ นี่เขาใส่หยังก่อนนี่ ใส่หนังที่บัดนี้
หนังมันตัว
หม้อเขาหน่อยพอเลยนี่
ยังว่าคือหน่อยแต่นี่ แม่นบ่
หม้อน้อยโพดดอก ใส่กะมังบ่
ใส่กะมังบ่
เอาใส่กะมังก็ได้ เอา
เดี๋ยว
เห็นต้น
เปลี่ยนกับมังครับพี่น้องวันนี้อันนี้หมอมันหน่อยโพด
พริกลงก่อน
ใส่กับมังนี่จังหน่อยมันจังใหญ่
ใส่หมดเลยบ่
เกิด
ดอกหนาว บักนาวสดๆเฮาพี่น้อง
จากต้น
บักนาวจากต้นปลูกเองนะครับ กำลังเป็นหมากแต่ว่าบ่ค่อยดกดอกปีนี้
หน่อยๆเนาะ
มันน้อยๆมันอยู่ใต้ห่มไม้ไหมไอ้ต้นหมากตะขบมันไปคุ้ม มันก็เลยหน่วยบ่ใหญ่ ยำแบบเผ็ดๆเลยเนาะ ปีกับเขาก็มีอยู่นี่ แต่มึงหนุ่มเพียงลงพร้าวกินครับมึงเลยอยู่นี่
ผงนัวใส่น้ำตาลใส่พี่น้อง
น้ำตาลชูรสครับ พอ มักหวาน
หมด
ไปมาเอาเอ๊ะ ไป
ลบไป
ไปลูกน้อง
ไป
ลูกน้อง7 ตัวครับอยู่นี่
น้ำตาลมานี่
ฟังใกล้กัน หอม ใส่เลยพี่น้อง หอมทั้งหอมทั้งขิงใส่กันเลย
ขิงใส่หลายยังแซ่บ ยำแหนม หอมห่วยๆเลยพี่น้องขิง
สีสันชิด
คักบ่พี่น้อง เป็นกะละมังเลยบัดนี้ สิกินเหลือบ่นี่ครับ
น้ำลายแตกเลยพี่น้อง
นึกว่าบีบน้ำใส่น้ำลายแตกเลยมัน <laughs> กระทันหันเลยไอ้อัตโนมัติเลยครับ <laughs> โอ้ เดี๋ยวขึ้นลูกเดี๋ยวขึ้น
ไม่เห็นอีหยัง
น้ำตาลมาชน
เอาไปเบื้องคุ้มเตาไว้หมาไปขึ้นปีนพี่น้องเลย <laughs> การฝนตกครับ
เข้ากันแล้วเนาะ ใช้ช้อนเขาเด้อลูก
ซิมเบิงซิมเบิง
ช้อน
แซ่บพอดีบ่
โอ้
อันนี้ยำเสื้อดอกครับบ่ได้เฮ็ดเองหรอกครับ
มาปรุงเอง
มาปรุงเองครับ
ทำเงี้ยเล่นบ่
โอ๊ะโอ๊ะหมดแล้วเนาะ
เอาเผ็ดบ่ลูก
เผ็ด
เอาเผ็ดบ่เนาะ
เผ็ดเฮาบ่ต้องใส่ก็ได้เพราะว่าเฮามีพริกกับอยู่ มีพริกกับอยู่
เฮาบ่ได้กลับ
<laughs>
ตาจังหน่อย
ข้างหน้าอีกบ่ เผ็ดเปรี้ยวหวานได้สามรส เอาหวานบ่ต้องหวานบ่เอา
พอละหวาน
เผ็ดเปรี้ยว
เผ็ดเปรี้ยว
โอ้มันไม่ถึงกับขนาดเรา
เอาบัดนี้
สีสันได้
แซ่บขนใส่ขนใส่
บ่แซ่บมันหูไปว่าสิ
เอา
เดี๋ยว
พอดีแล้วก็สีใส่
นี่หมูกรอบ คำโมโอ
ดีไปบัดนี้
เอา มาชิมไหมลูก
เดี๋ยวคอยชิมทีเดียว
เอาชิมมาชิมเลย รสนี้พ่อแม่ชิมดู มาชิมทั้งสองคน
ชิม
ท้าด้วย
จะชิมหน่อยชิมหน่อย
ให้ยังอยู่ป่ะ
พอแล้ว
เผ็ด เผ็ด
อร่อยขอกิน
แซ่บจ้าอ๋อท่านไหนกินอยู่ <laughs> เอาพอดีแล้วบ่ลูก
ให้แล้ว
เอาเทใส่ จานเฮาบัดนี้ เอาเทบัดนี้
โอ้ย
กระบะบักใหญ่ครับ
ซีดซาดพี่น้อง
ผักเฮา หลายครับพี่นี่ ใบชะพู แต่ก่อนเนี่ยผมบ่มักในใบชะพูนี่ อยู่ทางโคราชเนาะพ่อแม่ก็บ่ได้พากินเนาะ <laughs> มากินเป็นอยู่สารคามนี่แหละครับ
อาดหลายดีอ่ะ
หลายนี่ <laughs> กินหมดวันนี้ <laughs> เอาเป็นกำมังเนาะ ปาดบ่ได้กินข้าวเลี้ยงแล้วลูกกับมันนี่
พอแล้วพอแล้ว
ปาดปาดปาด
พูดเลย
พี่น้องเลย
พริกแห้งเนาะ
ผักเขาก็หลาย พี่น้องเลย แต่เสียบว่าพี่น้อง
โอ้โหสีสัน
มาเด้อมาเด้อบัดนี้ มากินซอยผมเนี่ยครับผมพี่น้องเนี่ย มันหลายปานเนี่ย <laughs> มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ ปวดหัวเลยเนี่ย มาเด้อครับวันนี้พี่น้องได้พร้อมแล้วเด้อมามา
มาเด้อจ้า
มีน้ำยำกันครับมาเด้อมาเด้อครับ เดี๋ยวสักคนนะครับผม
กินเมี่ยงถาดไงพี่น้อง
ป้า กินไปก่อนในอีหลีได้
ใบชะพูงามๆครับ ใบชะพูปลอดสารครับ ขาดปลอดง่ายนึงลูกเลย โอ้โหพริก ใส่มันเป็นหน่วยแล้วเป็นอย่างนี้ มาครับ
แซ่บเวอร์ ออกมาถึง
ใบงามๆเนาะ ใบไง
พริก หอมหอมพี่น้อง
หัวเหมียงเลยครับพี่น้องโอ้ แซ่บ
ทำยังไงพี่น้องทำยังไง
อืมอะไรวะ
โอ้
เผ็ดเผ็ด
เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้องเลย
พริกคำรวยเลยดิแต่มันหอมนี่
นะครับ แซ่บหอม หอมอยู่เด้ทุกมื้อนี่อันใบชะพูนี่แตะกอนผมว่าเหม็นเหม็น <laughs> กินบ่เปลี่ยนครับ ไปอยู่สารคามก็พากินก็กินหมดครับ กินฮอดหนังงัวก็กิน <laughs> ไปเลยบ่รู้จักเลยครับ มาเด้อมาเด้อ
ใส่อ้อมเนื้อแซ่บเนี่ย ใส่อ้อมเนื้อพี่น้องหอม
งามครับ
มันมาก
ต้นนี้หญ้ากำลังขึ้นพี่น้องเลย กำลังเขียวเดี๋ยวตัดหญ้าเลยมัน ว่ามบ่อเลยครับ มันจะหญ้า
อืม ฮะ
สดชื่นดีครับพี่น้อง
อืมไปไป
มาแล้วครับ
สุดยอดเลยพี่น้องทั้งเผ็ด
กินข้าวเหนียว
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
กินนี่ใส่เลยครับ มันจังหอม
มันลง สุดแล้ว เผ็ด
โอ้อยากจะพี่ตักกินเด้ หลายปานนี่ บอกพี่น้องโอ้โอ้เนี่ย ความยังไงเลยพี่น้อง โอ้โอ้เลย มาเด้อพ่อปอมแม่ทองมาเด้อคำยังไง
ต้องผม
เดี๋ยวเมื่อใดมีเวลาสิเฮ็ด สู้ลูกกินอยู่พี่น้อง
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง เฮ็ดบ่ยากดอก
เป็นหรอก
นี่ขนมหวานเนาะ แจ่เผ็ด มันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะพี่น้อง
มาครับมา กินอย่างนี้
ไม่บอกนะ โอ้ย ไม่ใช่เลย
เลี้ยวเลี้ยงเลยเนาะ <laughs> หลายปานนี้
เขาเลี้ยงมาได้อีกแล้วพี่น้อง ซ้ำเขาเลี้ยงแล้วนี่ก็ได้
<laughs> คำใหญ่จะลูก
โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเผ็ด
เป็นอีหลีครับพี่น้องดูว่าอย่าถอยหรอบ่ไหวหรอบ่นะ
เพิ่มเคี่ยวพริกออกมาพี่น้อง
จะไปตรงลูก
ฮะ
ไปตรงดิ มาครับ โอ้เผ็ดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาเด้อ เผ็ดสูเด้อพี่น้องเด้อเมียนถอยได้เผ็ดสู
เจ้าสู
ไม่ใช่งานเหมือน อืม อืม
ไม่ไหวแล้วพี่น้อง แก้มมันพักของหวานเนาะ
เผ็ดครับพี่น้อง
เป็นไร
สู้ต่อไป
อันนี้จังกะยา แก้เผ็ดได้พี่น้อง หมดเลยหมดเลยหมดเลย เปลี่ยนแต่ว่าเผ็ดบักพริกของเอเล่อยู่พี่น้อง เผ็ดคัก
อืม อืม
ไปหมดแล้ว
โอ้หายเผ็ดแน่แล้วดิเออว่าซอยได้อีเดียม แข่งกัน พ่อกับลูก ผู้ใดสิแพ้ผู้ใดชนะวัน
เมื่อกี้เขาตามมาอยู่ ลูกผมเขาตามมาอยู่บัดนี้นั่งขึ้นยืนนั่งขึ้นนั่งแล้ว
ยืดตัวละ
เขาตามมาบ่ได้แล้ว
อืม อืม
มา เรื่องหมด นี่คือ
ลอยแล้วเผ็ด นางเป็นกำลังใจแล้วพี่น้อง ป้าผู้ใดชนะพ่อกับลูก
น้ำ อ๋อเบิดอีหลี
สวด <laughs> สวดจานหมดดี
ตัวพุ้น
เอาละเอามา เอา
บ่ค่ะ พอ อ๋อ
กินโทษนมหวานที่หนูจะได้ชอบเลย
กินคำเดียวกับเจ้าเลย
นั่นเลย
อืม
แบบคำ
อร่อย
เห็นไหมล่ะ
โอ้พอชนะ มื้อนี้พอชนะมื้อนี้
อ๋อ
เอ้ย
เดี๋ยวคำเดียวได้บ่
สวัสดีครับ
พอแล้ว
โอ้มันเสียขอลงเลย
โอ้สุดท้ายพี่น้องสุดท้าย
คำสุดท้าย
ไม่ใช่เขาปากลมบ่
โอ้
สุดท้ายสุดท้ายโอ้
นี่ไหนก็ได้เลยพี่
เหนื่อยกับมัน ต้องหาวิธีให้เลย สุดท้ายพี่น้อง
หมดแล้ว
<laughs> กองเชียร์ <laughs> กองเชียร์พี่น้อง เออถ่ายเดือหวาน
เกลี้ยง ต้นหอม
เบิดหมดเหลือแต่บักพริก
เห็ดองศา
โอ้ นี่แม่นหน่อยพี่น้องเอ้ย
เอานี่เก็บไป
ผักกระสวนหนึ่งบ่
บ่เผ็ดดิ
โอ้ เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ปากสั่นเลย เดี๋ยวนะ เสียบอกเดียวแล้ว เอาเหรอ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องครัวนายน้อยอาหารบ้านๆนำเด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะขอบพระคุณด้วยจ้าที่กดติดตามให้สุขุทุกคนนะคะให้อยู่ดีมีแห้งเด้อสุขภาพแข็งแรงสุขุทุกคนนะจ้าสวัสดีค่
สวัสดีครับ โอ้
สวัสดีจ้
ะ
สวัสดีครับ
า
โอ้ย สุดยอดพี่น้อง ไม่เล่นหน่อยได้พี่น้องเนี่ยเต็มผ้าฐานนะ
เมื่อสุยาพักกระสวนหนึ่งวะ
กับบรรยากาศสดใสพี่น้อง เขียวครับ
เก็บ เอาแค่เพชรพ่อ
พอมากิน
บ่มีแมงดาบ่พ่อ
พี่น้อง กับบรรยากาศยามแลง
ไม่ได้
ใกล้ๆน้ำพี่น้องเอ้ย
รู้แบบ
โอ้ยเผ็ดคักเขียวตอนนี้กำลังเขียวแล้วครับ ใบไผ่ช่วงแรงๆว่าเกลือมันเกือบตาย ตอนนี้เขียวขึ้นแล้ว หญ้ากำลังเขียวจะได้ตัดหญ้าแล้วพี่น้องเอ้ยบ่เนี่ย กำลังงาม พูด เขียวจะเลื่อนหูจะเลื่อนตาครับ ช่วงแรงก็แรงปวดด้วยพี่น้อง ครับผมเอฟพอยเชียงใหม่ครับผมสวัสดีครับ